ไม่ใช่เด็กแถวนี้นะ เมื่อกี้ขับรถเข้ามานะครับที่จอดรถหายากมากเลย เลยไปล้างรถนะครับก็กะว่าเดี๋ยวล้างรถสัก100-200นะครับได้ที่จอด โดย 2,000 พี่ครับตอนแรกเราก็จะล้างธรรมดาบอกว่าเดี๋ยวล้างเนี่ยดูดฝุ่นข้างนอกข้างในก็พอนะ พี่ครับบอกว่ารถพี่เริ่มมีขนแมวแล้วนะ อุ้ยเหรอเนี่ยพี่ดูเป็นวงขนแมวหมดเลยเครื่องก็เริ่มมีฝุ่นนะครับแต่ถ้า 2,500 เนี่ยพี่จะได้หมดเลยทุกอย่างนะครับทั้งดูดในเครื่อง ห้องเครื่องห้องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับจนผมแบบ โหถ้าเกิดไม่ทำ 2,500 นี่รถผมจะต้องพินาศแน่นอนเลยนะก็เลยเชื่อไปนะครับ ถือว่าไม่เป็นไรผมล้างรถประมาณ4 เดือนครั้งนะฮะก็จ่ายไปแล้วกันเคลือบสีดูดิถ้าลงไปไม่มันจะเอาตังค์คืน ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ HTC นะครับที่ <coughs> ชวนมาร้องเพลงในวันนี้นะครับ รู้สึกบรรยากาศแบบว่าแปลกๆนะฮะมีตัวเลขเต็มไปหมด นี่คิว 7,000 เลยเหรอครับเนี่ย นึกถึงตอนไปทำพาสปอร์ตนะฮะ ตอนนั้นไปทำพาสปอร์ตตอนสมัยใช่ไหมน้ำท่วมอยู่ปีที่แล้ว รู้สึกว่า ผมได้คิวประมาณ800นะฮะรอประมาณ 3-4 ชั่วโมงสุดท้ายไปถึงเลย จะให้กลับมาใหม่อีกวันหนึ่ง เดี๋ยวเพลง cover บ้างดีกว่า ผมดูจากลูกค้าที่มาในวันนี้นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆ ทุกคนน่าจะร้องเพลงนี้ได้
หมอกจางๆและควัน คล้ายกับคนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือควัน หมอกที่งดงามและเธอนั้นเยือกเย็น แสนที่เย็นสบายในยามเช้า ถ้าเป็นควันไป ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงจึงอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวและบางคราวเธอ
เหมือนควัน ฉันนั้นช่วยหน่อย ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา อ้าว yeah มองที่งดงามและทำให้เยือกเย็น แสงจะเย็น ใช่ เอาทั้งหมดเลย คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออก ก็คงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันมองขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ไม่ได้เล่นเพลงนี้นานแล้ว เมื่อวานเห็นหน้าพี่เขาใน อินเทอร์เน็ต เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ ฝันละเมอภาพเธอคอยร้อนทุกคืน ว่าไงนะ โลกราในอาการไม่ยอมเธอ ตบมือไปหน่อย ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพลอแต่ฝันลมลง หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไร ใจ เต้นรัว เออเออ ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อ้าว
เดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนกับโลกดีสดใสขึ้นทั้งตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใครว่าไง เธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย คอยนานๆสงสารรู้ไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตายเอาดังๆ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนกับโลกดีสดใสขึ้นทั้งตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร จะให้ทำเช่นไร ในเมื่อใจยังไม่ลืมภาพเธอ หลับตาครั้งใดยังคงเจอ ภาพเธอในใจ โอ้คิดถึงเธอ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไร จะ ได้เจอ เธอคงไม่รู้ทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่ามี ไม่ไกลเธอให้นานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจางจากใจ ก็เพราะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งจะไม่ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะ มี แต่ เธอ
ว่าไงฮะ
เธอยังไม่รู้ทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย และจะยากเย็นเพียงใดจะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่าง จะรักเธอไม่มีวันจางจากใจ ก็เพราะเธอคือลม หายใจเธอคือทุกสิ่งจะให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่างจะมี ใจฉันจะ มี แต่
ขอบคุณมากครับ